ก็ ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นคนขี่ดื้อกำลัง สะเครื่องพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์เพิ่น สะเบิดอยู่ไสกะเมียนก็ยังสะคือเก่าพี่น้อง เตอเอ้ย ดินของแม่พี่น้องเอ้ย ยังทันได้ออกไปใส่พี่น้องน้องแรปเตอร์เพิ่นหาก็ตื่นนอน เพิ่นตื่นมาตอน หกโมงวายแล้วก็ตื่นนอนเนาะ นอนกับพ่อเพิ่นอีกหาก็ตื่นสิบเอ็ดโมง ป้อนข้าวแล้วพี่น้องกำลังสิอาบน้ำให้เพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นลิ้นก่อน แรปเตอร์เอ้ย ดื้อหลายลูกเอ้ย เด้อสบายดีเด้อลูก สบายดีไหม สบายดี เสียงสะแพงก็ยังแหบๆอยู่เนาะเป็นหวัดพี่น้อง ตื่นมาผัดว่า คนเฮาอาการมันสิแบบว่ามันสิไข้หรือมันสิแบบบ่อยู่ดีแน่ตัวกันตัวกับตัวมันต่างพี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็แบบ มึนหูมึนตาบ่ขึ้นพี่น้องตันดังกึกๆเนาะเมื่อคืนนี้ก็บ่ยาวลุกมามันก็เมื่อยพี่น้องเพราะว่าสิเป็นหวัดเบิดเฮือนแล้วบัดนี้ บ่ยาวเพิ่นก็สิกลับมาเป็นหวัดอีกแล้ว น้องแรปเตอร์ก็น้ำมูกย้อยพี่น้อง แรปเตอร์ ลูก ทำไรลูก เตอร์ สะ สะ หนักสะ จอมป่วนในห้องพี่น้องห้องหกเบิด สิอาบน้ำให้เพิ่นนั่น หากินยาก็เป็นเออสะแพงก็กินยาต้านไว้ยามันเป็นหนักยามันเป็นแฮง ว่ายาเพิ่นบ่มักกินยาปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นเป็นนะ สะแพงรู้สึกบ่ดีนิดหนึ่งสะแพงกินยาใส่โลดได้ แต่ว่ายาเพิ่นบ่มักกินยา ต้องให้บังคับ ยัดใส่ปาก สะแพงต้องยัดใส่ปากเพิ่นเพิ่นจึงกิน ต้องคุมเพิ่น อาบน้ำไปลูกปะ ไปอาบน้ำไป อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลินคนเดียวหลินกับไผ่หรือมีผู้บ่ หลินก็มีผู้บ่ดุบ่กำลัง สิเก็บห้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นสากเครื่อง หลินกับอ้ายมีผู้บ่ลูกบ่หึ หลินกับตุ๊กตาเด้อพี่น้อง ดึงตามันจนอยู่เบิดน้องแรปเตอร์ หึ หึ มีมีผู้น้อยแล้วก็มีมีผู้ใหญ่ อือ เตย เตย แล้วเตยกำลังเรียนเว้าเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเตย แล้วเตยเอ้ย ตาเอ ตาเอ อืม บูว้าวอีสังฮะ บูบู บู คนดื้อ ตามืนชิบ่ขึ้นแล้ว เธอ ปีนพี่น้องเอ้ย ว่าสิพาเพิ่นไปเลาะอีกพี่น้องเพิ่นหาอยากนอนแหละแต่ว่าบ่ยอมนอนซื่อๆนี่นะ เบิ่งตาเด้อ เฮ้ย ขอดูตาหน่อย อืม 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 เป็นจังได นั่นนั่นนะ อยากนอนเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าป้าไปเล่นกับแม่มิ่นปะ ไปเล่นกับแม่มิ่นปะ หืม เจ็บเด้อลูกเด้อ เฮ็ดจังไดลูกเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้ นี่เฮ็ดหยังกับมันนะฮะ ให้หยัง มาหม่ำนอนปะ มาหม่ำนอนปะ มาหม่ำนอน แม่สิเก็บผ้าห่มบ่ แม่สิเก็บผมบ่ห้องนี่นะ แม่สิเมียนเฮือนแม่สิเมียนเฮือนอย่ามา ลูกสะเครื่องนี่เห็นบ่ มันหกนี่ อืม มันหก ลูกเห็ดหกนะ แม่สิเมียนห้องอย่าเข้ามา อย่าอย่าอย่า แม่บอกว่าอย่าอย่า เห็ดมันสิตกก็มันสินะ อย่าแม่บอกว่าอย่าลูก อย่าเข้าใจบ่อย่านะฮะ มาพี่น้อง น้องแรปเตอร์เพิ่นรับแล้วพี่น้องสแพงกา มีโอกาส กินข้าว ลวกหมี่ ลวกผักต่างหากพี่น้อง ไปเป็นคนหมักกินผัก บ่ได้ดังไผพี่น้องลวกใส่น้ำร้อน มา กินมาม่า แซ่บ ตัดมาเผ็ดไปหน่อย ไปกินไม่ได้หมักง่ายๆ กินคนเดียวมันก็บ่แซ่บเหรอ บ่มีคนกินนำ อยู่เรือนคนเดียว เราสิออกไปทางนอกพี่เนาะน้องแรปเตอร์ตื่นก่อน ร้อนๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย หนาวเลยเด้ มันร้อนเลยนี่ เป็นหวัด พอพี่น้องตอนนี้ น้องแรปเตอร์เพิ่นก็ตื่นแล้วพี่น้องสแวงก็สิพาเขาไปทางในเนาะไปหาแม่เฒ่าหาพ่อเฒ่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นจุ่มหาคิดฮอดพี่น้อง ไป ไปใส่ลูก ไปหาเฒ่าบ่ หาก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย มันก็ค่ำแล้วพี่น้องสิพาไปอะ ไปเจอกันอยู่เซโนพี่น้องเพิ่นสิพาน้องแรปเตอร์ไปเซโน ตอนนี้ก็ ฮ้อนๆหนาวๆพี่น้องตอนแรงหนาวบ่จ้ะ เขาไปซื้อยาให้บ่ยาวเลยพี่น้องเอ้ยไปไป นี่คือเก่ามอเตอร์ไซค์คู่ใจคือเก่า มาแล้วก็กินข้าวเลยเลยเลยก็ฮะ กินข้าวเลยบ่หำบ่ เออ
มันจะขึ้นรถน้ำพระจอย
บ่
อยากกินรถวีโก้
อยากกินรถใหญ่บ่ลูก
เออบื้นกระดาวกระดาวอยากกิน
อยากไปกับพ่อปุ้มนำบ่
อืม
อยากไปกับผู้นั้นอยากไปกับผู้นี้
ติดผู้ชาย
เมื่อเช้าเมื่อเว้นนี่ก็พ่อเพิ่นตื่นไปเวียกก็พ่อเพิ่นบ่ลุกเพิ่นก็บ่ลุกเด้แม่
อืม
เฮาเฮาเลยอยู่เนาะเฮาแล้วเข้าไปเจาะเบิ่งเพิ่นก็ตื่นมาแล้วเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นนอนเพิ่นก็นอนต่อ
อืม
พ่อเพิ่นสิไปเวียกก็ลุกพูดผีมาเลย
อืม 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 แลกแล้วก็แลกนะลูก
เจ้าเด้เจ้าสิกินจุ่มเฮาบ่
อืม
ฮะ
อืม
เฮาสิไปซื้อ สิไปซื้อเจียวเพิ่มกับซื้อสิ้นหมู
ถั่ว
ผักก็บ่เอาหลายดอกผักพอแล้วผักบ่เอาหลายดอก บ่เอาหลายมัน
กินรอดมีละ
สิรอถุงหนึ่งเด้
พอแล้ว เฮ็ดเรียกแล้วพอดีร้านลูกมาเช่า
อืม
ขายเลยเด้
บ่เฮาบ่ได้ใช้ บรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเนาะหน้าร้าน <coughs> เป็นหวัดพี่น้อง ถ้าแฟนก็บ่ได้มาถ่ายแต่โดนๆแล้วเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง ถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้อง เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดี